สวัสดีค่ะวันนี้นะคะทายซิว่านี่คือตัวอะไร หน้าตาอาจจะเหมือนหมาหรือเปล่า ลองค่อยๆดูไปนะคะ อันนี้ถ้าปั้นไปสักครึ่งหนึ่งเนี่ย น่าจะพอเห็นว่ามันคือตัวอะไรที่แท้จริงแล้ว ตอนนี้ปั้นไปตอนแรกนะคะ ก็ใช้จากรูปทรงกลมธรรมดาแหละนะ ค่อยๆ เอ่อ เกลี่ยดึงดัดนะคะ smooth อะไรไปตามเรื่องตามราว นี่ทำจมูกมาแล้ว เริ่มทำจมูกทรงปาก เออ ยิ่งเหมือนเฟรนช์บูลด็อก หรือว่าอะไรนะ หมาที่บ้านเคยเลี้ยงตัวหนึ่งชื่อซูโม่นะคะ หน้ามันจะคล้ายๆอย่างนี้ มันไม่ใช่เฟรนช์บูลด็อกอ่ะ มันคือ เอ้าอยู่ดีลืมเฉย มันคือตัวอะไรอ่ะ ที่มันเหมือนเฟรนช์บูลด็อกแต่มันหูสั้นอ่ะ <laughs> ตอนนี้หน้าตาเริ่มน่ากลัวแล้วนะคะ เดาได้ไหม หน้าตาทรงน่ากลัวน่ากลัวอย่างนี้ มันอาจจะไม่ใช่หมาหรือเปล่า มันเป็นตัวอะไรนะ ที่ตามจะแหลมๆ อืม จากหน้านะคะ ก็มาทำตัวนะคะ เห็นตัวยิ่งดูพิลึกใหญ่เลยนะคะ ใจเย็นค่ะ ใจเย็น เราจะค่อยๆปรับไปนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเห็นแล้วว่ามันคืออะไรจากสิ่งต่อไปนี้ อืม ยาวๆ แหลมๆ หนวดค่ะ หนวด เป็นไง เริ่มดูออกยังว่ามันคืออะไร เออ หนวดข้างเดียว ไม่ได้ เราต้องใส่หนวดสองข้างนะคะ ใช้ mirror นะคะ อ่า ใส่หางด้วย เป็นไง รู้ รู้ยัง รู้ยังมันคือตัวอะไร บอกประเภทมันก่อนก็ได้นะคะ บอกเราได้อะไรเหรอ ไม่รู้ <laughs> นี่ อยากให้หางข้างบนมันกลมๆนะคะ ก็เอารูปทรงกลมมาใส่ซะหน่อยนะคะ แล้วก็พลอยก็จะ merge มันให้เข้ากันแล้วก็ smooth นี่ ใส่แขนอันมากมาย ถ้าใครเป็นแฟน จีบี น่าจะเริ่มรู้แล้วนะคะ แต่ถ้าใครไม่เคยดูนะ มันคือ character ตัวหนึ่งที่อยู่ในโตโตโร่นะคะ โด่งดังมากๆนะ ตอนเวลาเขามาจัดนิทรรศการที่ไทยเนี่ย คนก็จะชอบไปถ่ายรูปกับไอ้เจ้าตัวนี้นะคะ นี่ ใส่สีลงไปแล้วก็จะเห็นมันชัดเจนขึ้นนะคะ ตอนนี้กำลังทำหลังรถบัสนะคะ มันคือ Nekobus นั่นเองนะคะ แมวรถบัส นี่ใส่ไฟให้ด้วยนะคะ ไฟก็เดี๋ยวปรับเป็นสีแดงๆหน่อย ตอนนี้จะยังไม่ค่อยเห็นนะว่าไฟมันเป็นยังไง เดี๋ยวจะลองจัดแสงดูนะคะ จัดแสงจะช่วยได้นะคะ คอยปรับ position มันนิดหน่อยนะคะ ให้มันอยู่ในท่าทางที่เหมือนกับในเรื่องนะ ในเรื่องเขาก็จะวิ่งมาตามป่านะคะ นี่เริ่มใส่ไฟไปแล้วเห็นไหม ใส่ไฟไม่ใช่แบบพูดให้คนเข้าใจเราผิดนะ ใส่ไฟก็คือไฟจริงๆนะ ไฟในรถเมล์รถบัสนะคะ อ่า ฉายแสงที่หน้าไปนิดนึงนะคะ จะได้เห็นหน้าชัดๆ แล้วก็ตรงข้างบนเนี่ยก็จะเป็นไฟสีแดงนะคะ อ่า จัดแสงแล้วก็จะได้ออกมาประมาณนี้ นี่ เดี๋ยวพลอยก็จะลองปรับเซฟเป็นรูปนะคะ แล้วก็จะไปเปิดใน Procreate เพื่อลองทำ background ง่ายๆนะคะ มาใส่ดูว่าจะเป็นยังไง นี่ค่ะ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ Nekobus จาก My Totoro ชื่ออะไรนะ เพื่อนรักโตโตโร่ เออ สักอย่างอะไรค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ